วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใครคะรู้จักไหม รู้จักไหมคะนานิวถึงวันนี้ อ่ะคนนี้
อ่า
อ่ะแล้วร้องเพลงอยู่ทุกคืน
น่ะน่ะเลยน่ะเน็ตเน็ตเน็ต
เจอนาเนทแล้วร้องเพลงอยู่ทุกคืนนะไม่รู้จักเจอเพลงจากห้องเพลงอะไร
ฉัน
นั่นไม่รู้จักกันเลยเว้ย
ถึงนานิวเออจากห้องเพลงอะไร
มาลืมไม่น้อง
เอออะไรอันนี้ก็จองเด็กๆให้กัน จองลูกได้หน่อยนะครับ
เอาเต้าก่อน ฝากจองล้านๆหน่อยกันนะครับลูกสาวนายหนังนะครับทาง TikTok ใช่ไหม
ทุกทางเลย
ทุกทางเลยทาง YouTube ทางทุกแพลตฟอร์มนะครับลูกสาวนายหนังนะครับ
ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆด้วยนะครับ
อันถ้ามันแค่คือซ้ำมันแค่เจนแค่คำเดียวก็จบ
นะก๊อปปี้ว่างอันนี้ก็เร็ว
เอาได้เบียร์หน้าไว้ร้องเพลงให้ฟัง เอา
เพลงได้ก่อนเพลงได้ก่อน เอาเจอน้องลองใต้ก่อนเอา
เอา
พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเล
คนเดินแต่
นั่งเรือลงเลดำดูปากการังพี่จะพาน้องโตมึกตอนดึก ทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปและนั่งลุงโนราเที่ยวงานจากผาซึมสัตว์ประเพณีไปขอพรให้ใครสุขใจว่าเจดีย์คอยซองเหล่าดีรักกันตลอดไปว่าอ้อว่าอ้อ
เอ เอามาหรือไม่น้องไม่มาหรือไม่น้อง
พี่ไม่เคย
พี่ไม่เคยลงซีแซง
เอาร้องพร้อมนานนี่วะ
พี่
ยังรักน้องนัด ยังคงชัดเจน ไม่เคยลงแซงซี่คำสีแรงนักเลง
ยังหนังร้องเพลงคิดถึงสุดใจ
พี่ไม่ลงเมืองใหญ่
พี่ไม่ลงเมืองหลวง อย่างหนังพุ่มพวงดวงใจไม่ต้องกว่าพี่ไม่ลืมคนดี ไม่นี่ไม่มัวอย่างคงไม่ลืมตัว
ปีมากกว่านี้น้อง
ไม่ใช่